มึงมาไล่ดูสิ ไล่ให้ได้สิ ผมไม่ท้าทาย แต่ผมไม่ออก นี่มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งครับที่บ่งบอกว่าเวลาของรัฐบาลคสช.เนี่ยใกล้จะหมดแล้วครับ พรรคการเมืองที่ดีเนี่ยจะต้องมี3ข้อนี้ ข้อที่1ต้องเข้าใจปัญหา การที่พรรคการเมืองจะเข้าใจปัญหาได้เนี่ยเสียงของพี่น้องประชาชนจะต้องพูดให้ดังครับ ปัญหาของพี่น้องประชาชนจะต้องถูกรับฟัง ไม่ใช่กดปัญหาเอาไว้นะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้อที่2ทำได้จริง เมื่อเข้าใจปัญหาแล้ว สิ่งที่สำคัญคือวิสัยทัศน์ครับ ถ้ามีความสามารถเนี่ยจะต้องแก้ทันที ถ้าเกิดไม่สามารถแก้เองได้ ต้องไปเอาคนที่รู้ครับ มาแก้ให้เรา การแก้อะไรผิดๆเนี่ยก็เหมือนการจ่ายยาไม่ถูกโรค มันไม่หายครับ สิ่งที่เป็นอยู่มันไม่หาย ข้อที่3ต้องจริงใจต่อพี่น้องประชาชน เมื่อมีโอกาสทำงานเนี่ยต้องรีบทำต้องเร่งแก้ แสดงถึงความจริงใจนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่มา 4-5 ปี พอจะหมดอำนาจก็อัดฉีดเงินออกนโยบาย หลอกล่อเพื่อให้เขาได้อยู่ต่อ แล้วที่ 4-5 ปีที่ผ่านมาทำไมไม่ทำพรรคการเมืองที่ดี เขาก็อาจจะพูดได้ว่านโยบายจะต้องทำอย่างไร มันก็เหมือนกันครับ วันนี้เขามีโอกาสมาพูดเขาก็จะพูดสิ่งที่ดีๆ แต่สิ่งที่ไทยรักษาชาติแตกต่างจากพวกเขาคือว่าเราเคยทำมาแล้วในอดีต และเราจะทำอีก และเราจะต่อยอดสิ่งที่ดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ